สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้เราจะมาแก้ปัญหา honda MSX ครับ ขี่ไปแล้วดับครับผม สงสัยวาล์วไอเสียจะรั่วนะครับคันนี้ วาล์วไอเสียอยู่ด้านใต้ครับ เขม่าจากห้องเครื่องหลุดไปใส่ไอเจ้าหน้าวาล์วไอเสีย ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดครับ คันนี้ก็ดับกลางอากาศครับ ขี่มาได้ดับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหา โดยไม่ต้องถอดเครื่องยนต์นะครับผม ง่ายๆครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูก่อนว่ามันเป็นยังไง ก็สตาร์ทไม่ติดครับ เดี๋ยวเรามาดูกำลังอัดด้านนี้ก่อนนะครับ ดูกำลังอัดของเขาก่อน เช็คกำลังอัดของเครื่องยนต์ว่า วาล์วไอเสียมันรั่วจริงไหม ถ้ารั่วเราก็จะมาแก้ปัญหาวาล์วไอเสียนะครับ วิธีเช็คก็เปิด ไอ ฝาครอบจานไฟนะครับผม แล้วก็หมุนดู กำลังอัดครับ คันนี้ก็ไม่ค่อยมีกำลังอัดเท่าไหร่ครับ น่าจะวาล์วรั่วครับ เป็นวาล์วไอเสียนะครับผม เดี๋ยวเรามากระแทกหน้าวาล์วกันครับ ให้เขม่าเขาหลุด เราไม่ต้องมาถอดเครื่องมาบดวาล์วให้ยากครับ เพราะว่าถ้าจะถอดก็ใช้เวลานานหลายชั่วโมงนะครับผม เราก็มาถอดไอ้เจ้า ตัวนี้นะครับ ฝาครอบวาล์วไอ เสียนะครับ ถ่ายตรงนี้ครับถึงจะชัดเจน พอถอดออกมาแล้วเราก็มาหมุนจานไฟหารอบ ที่ว่าช่วงลูกสูบขึ้นสุดนะครับผม หมุนแล้วก็หารอบวาล์วว่า ถ้าได้จุดสูงสุดของเขาแล้วก็ เราก็เอาใช้ค้อนเคาะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ไอ้น็อตตั้งวาล์วนะครับเราใช้ค้อนเคาะตรงนี้นะครับให้เขม่า ใช้ค้อนเคาะน็อตตั้งวาล์วให้เขม่ามันหลุดนะครับผม ก็ประมาณ 5-6 ทีนะครับผม เคาะเพื่อให้เขม่า ใน วาล์วไอเสีย ให้เขาหลุดออกไปจากหน้าวาล์วครับผม จากนั้นเราก็ประกอบฝาครอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะประกอบฝาครอบเราก็ต้องเปลี่ยนประเก็นตัวนี้ด้วยนะครับผม ประเก็นตัวนี้ เปลี่ยนประเก็นตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราถอดออกมาแล้วมันก็ จะเสียหายได้นะครับผม กันน้ำมันซึมครับ แล้วก็มาใส่กลับเข้าเหมือนเดิมนะครับผม ก็เป็นอันเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทเครื่องยนต์กันดูนะครับว่ามันจะติดหรือไม่ การสตาร์ทเครื่องยนต์เราก็ต้องบิดคันเร่งนิดหน่อยนะครับ เพื่อจะเปิดอากาศเข้าไปในห้องเผาไหม้เยอะๆ เพราะว่าเราสตาร์ทไม่ติดมันนาน มันมีน้ำมันขังในห้องเผาไหม้นะครับ ก็โอเคเรียบร้อยครับ ถ้ารถท่านใดมีปัญหาวาล์วรั่ว หรือขี่ไปแล้วดับ แรงอัดไม่มี ก็ทำอย่างคลิปนี้นะครับ เผื่อจะช่วยได้ครับ โดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายไปหาช่างนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ